สิ้นเจ๊เกียว เจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทย สุจินดาเชิดชัย หญิงแกร่งนักสู้เมืองโคราช จบแค่ป สี่ แต่สร้างธุรกิจหมื่นล้าน ตำนานชีวิตเจ๊เกียว สุจินดาเชิดชัย เจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทย นครราชสีมา นางสุจินดาเชิดชัย หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนาม เจ๊เกียว ผู้ได้รับการยกย่องให้เป็น เจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทย ได้เสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี การจากไปของเธอถือเป็นการปิดตำนานนักธุรกิจหญิงผู้แข็งแกร่ง ผู้สร้างอาณาจักรเชิดชัย จนกลายเป็นธุรกิจขนส่ง และอุตสาหกรรมรถโดยสารขนาดหมื่นล้านบาท วัยเด็กของหญิงนักสู้ เจ๊เกียวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นลูกคนที่หกของครอบครัวฐานะธรรมดา เธอเป็นเด็กเรียนดี สอบได้ที่หนึ่งมาตลอด แต่ด้วยข้อจำกัดในครอบครัว มารดาไม่อนุญาตให้เรียนต่อ ทำให้เธอต้องหยุดการศึกษาเพียง ประถมศึกษาปีที่สี่ แม้จะเรียนไม่สูง แต่เจ๊เกียวไม่เคยสิ้นหวัง เธอตั้งปณิธานกับตัวเองตั้งแต่วัยเด็กว่า จะต้องรวยกว่าแม่ให้ได้ ซึ่งกลายเป็นแรงผลักดันตลอดเส้นทางชีวิต จากการค้าขายเล็กๆ สู่การสร้างธุรกิจ หลังออกจากโรงเรียน เจ๊เกียวเริ่มต้นชีวิตด้วยการขายของตามสถานีรถไฟ เพื่อหาเลี้ยงชีพ ต่อมาได้ไปเรียนตัดเสื้อ และเปิดโรงเรียนสอนตัดเสื้อของตนเอง ถือเป็นธุรกิจแรกที่ทำให้เธอมีรายได้และประสบการณ์การบริหาร แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเธออายุ สิบเก้า ปี และได้แต่งงานกับนายวิชัยเชิดชัย เจ้าของกิจการอู่ต่อรถบรรทุกในโคราช การแต่งงานครั้งนี้ทำให้เธอก้าวเข้าสู่โลกของธุรกิจยานยนต์และการขนส่ง การสร้างอาณาจักร เชิดชัยทัวร์ เจ๊เกียวและครอบครัวเริ่มขยายกิจการจากอู่ต่อรถบรรทุกไปสู่ธุรกิจเดินรถโดยสารระหว่างจังหวัด ภายใต้ชื่อ เชิดชัยทัวร์ ซึ่งในเวลาต่อมากลายเป็นหนึ่งในบริษัทรถทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เชิดชัยทัวร์มีรถโดยสารกว่า สองร้อย คัน วิ่งครอบคลุมหลายเส้นทางสำคัญทั่วประเทศ อู่เชิดชัยอุตสาหกรรม กลายเป็นโรงงานผลิตและต่อรถโดยสารรายใหญ่ ส่งออกไปหลายประเทศ มีมาตรฐานสูง ธุรกิจขยายสู่การขายรถยนต์ อะไหล่และอสังหาริมทรัพย์ จนมูลค่ารวมสูงถึงหมื่นล้านบาท มีพนักงานในเครือมากกว่า สามพัน คน ความสำเร็จนี้ทำให้เธอได้รับฉายา เจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทย อย่างสมศักดิ์ศรี บุคลิกเข้มแข็งและบทบาทสาธารณะ เจ๊เกียวเป็นที่รู้จักในบุคลิกตรงไป ตรงมา เด็ดขาด และเข้มแข็ง เธอไม่เพียงแต่เป็นนักธุรกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นแกนนำสำคัญในแวดวงการขนส่ง เคยดำรงตำแหน่งนายกสมาคมผู้ประกอบการรถร่วมบขส เป็นตัวแทนผู้ประกอบการในการเจรจากับภาครัฐ โดยเฉพาะการผลักดันให้ปรับค่าโดยสารตามต้นทุนน้ำมัน ยึดหลักการทำงานว่า ขยัน ประหยัด และมีคุณธรรม ดูแลพนักงานเสมือนลูกทั้งการให้โอกาสทางการศึกษา และช่วยเหลือครอบครัว ครอบครัวและทายาท เจ๊เกียวมีบุตรหลายคนที่สืบทอดบทบาทในสังคม ทั้งด้านธุรกิจและการเมือง เช่น อัศนีเชิดชัย อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมา พรรคเพื่อไทย สุรวุฒิเชิดชัย อดีตนายกเทศมนตรี นครราชสีมา ปิดตำนานหญิงนักสู้ การจากไปของเจ๊เกียวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นการปิดตำนานหญิงนักสู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศ เธอพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้การศึกษาเพียงป สี่ ก็ไม่ใช่อุปสรรค หากมีความขยัน อดทน และความมุ่งมั่น ก็สามารถสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ เจ๊เกียว สุจินดาเชิดชัย จึงไม่เพียงแต่เป็นนักธุรกิจผู้สร้างอาณาจักรรถทัวร์หมื่นล้านเท่านั้น แต่ยังเป็นแบบอย่างของผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังตลอดไป ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเจ๊เกียวมาณที่นี้ด้วยครับ